สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Podcast ศธ360องศา ผม Big Boss MOE 360 อยู่กับคุณเช่นเคย และในตอนพิเศษวันนี้เราจะมาร่วมกันพูดถึงวันสตรีไทย วันที่ 1 สิงหาคมของทุกปี วันที่เต็มไปด้วยความหมายและพลังของผู้หญิงไทย คุณผู้ฟังรู้ไหมครับว่าวันสตรีไทยเริ่มต้นขึ้นจากพระราชดำริของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถในรัชกาลที่ 9 เมื่อปีพุทธศักราช 2546 พระองค์ทรงเล็งเห็นถึงบทบาทที่สำคัญของผู้หญิงไทย ทั้งในฐานะแม่ ภรรยา ผู้นำครอบครัว และยังรวมถึงบทบาททางสังคม ไม่ว่าจะเป็นในด้านเศรษฐกิจ การเมือง การศึกษา หรือแม้กระทั่งในระดับประเทศและเพื่อเป็นการแสดงถึงเอกลักษณ์ของวันสำคัญนี้ ก็มีการกำหนดดอกกล้วยไม้ เป็นดอกไม้สัญลักษณ์ประจำวันสตรีไทย โดยเฉพาะพันธุ์ที่ชื่อว่า ดอกกล้วยไม้แคทลียา เพราะกล้วยไม้แคทลียานั้นสื่อถึงความเข้มแข็ง ความงาม และความสง่างามในแบบของผู้หญิงไทย เป็นดอกไม้ที่ทั้งอ่อนโยนและทรงพลัง เหมือนกับผู้หญิงหลายคนในชีวิตของเรานั่นเองวันสตรีไทยจึงไม่ใช่แค่วันแห่งการเฉลิมฉลอง แต่มันคือการตระหนักรู้ว่าเสียงของผู้หญิงมีคุณค่า บทบาทของผู้หญิงมีพลัง และความเท่าเทียม ไม่ใช่แค่คำสวยหรู มันคือความจำเป็น ในวันนี้ผมอยากชวนให้เราทุกคนมองย้อนกลับไปผู้หญิงที่อยู่ในชีวิตเรา แม่ของเรา ครูของเรา หัวหน้าผู้หญิง หรือแม้แต่เพื่อนร่วมงาน เคยไหมครับที่เราลืมขอบคุณพวกเธอเคยไหมที่เราเผลอมองข้ามพลัง ความอดทน หรือความเก่งของพวกเธอ วันนี้ 1 สิงหาคม ผมอยากให้คุณลองทบทวน ลองขอบคุณ และให้เกียรติพวกเธอ ไม่ใช่แค่วันนี้วันเดียว แต่ให้เป็นทุกวันที่เห็นคุณค่าของผู้หญิงในชีวิต และสำหรับคุณผู้หญิงที่ฟังอยู่ตอนนี้ อย่าลืมว่า คุณมีคุณค่า คุณไม่จำเป็นต้องสมบูรณ์แบบ แต่ขอแค่คุณกล้าที่จะเป็นตัวของตัวเอง และไม่หยุดที่จะเติบโต ไม่ว่าจะอยู่ในบทบาทไหนก็ตาม สุดท้ายนี้ผมอยากฝากคำหนึ่งไว้ว่า ผู้หญิงคือพลังสร้างสรรค์ของสังคม และเมื่อสังคมให้โอกาสผู้หญิงอย่างเท่าเทียม สังคมนั้นจะเติบโตอย่างยั่งยืน สุขสันต์วันสตรีไทยครับ แล้วเจอกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ